ที่อุบลราชธานีเองก็มีการพร้อมให้บริการพี่น้องประชาชนครับที่เดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ที่สำคัญเพิ่นบอกว่าย้ำว่า เป็นการเดินทางแบบอย่างปลอดภัยไร้กังวลครับ ที่สถานีขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเมืองอุบลราชธานีครับนายชัชวาลเบญจศิริวงศ์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบความเรียบร้อยความพร้อมในการอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางเข้ามาใช้บริการในช่วงสงกรานต์นะครับโดยมีนายพัชระ เกาสายพันธ์นะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทหารตำรวจแนะนำจุดให้บริการประชาชนตามจุดต่างๆโดยได้มีการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไว้คอยปฐมพยาบาลนะครับในเบื้องต้นพร้อมเตรียมจัดชุดยาให้กับประชาชนหากเกิดเหตุฉุกเฉินในระหว่างการเดินทางมีการจัดตรวจสารเสพติดนะครับการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ตรวจสภาพร่างกายให้กับพนักงานขับรถโดยสารให้มีความพร้อมในการขับรถบริการรับส่งประชาชนไปให้ถึงจุดหมายปลายทางให้ปลอดภัยมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจจับความเร็วติดตามสถานะตำแหน่งของรถโดยสารว่าเดินทางตามเส้นทางที่กำหนดไว้บ่ขับความเร็วกว่าที่กำหนด บ่นะครับรวมไปถึงถ้าเร็วเกินนะครับเจ้าหน้าที่จะแจ้งตำรวจที่อยู่จุดใกล้ๆนะครับให้สกัดจับหรือตักเตือนทันทีพร้อมก็มีการรณรงค์ให้ประชาชนที่เดินทางกลับถึงภูมิลำเนาแล้วนะครับให้ซอยกันขับขี่ปลอดภัยเมาแล้วอย่าขับ ในพื้นที่ของเจ้าของที่เจ้าของอยู่อาศัยพร้อมกับมีการแจกจ่ายนะครับผ้าเย็นลูกอมให้กับประชาชนติดตัวไว้ในขณะการเดินทางบนรถโดยสารและก็ตรวจสอบความพร้อมของรถโดยสารนำว่าปฏิบัติตามระเบียบของกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับได้มีความพร้อมอย่างพร้อมนะครับอย่างหลายนะครับในการให้บริการประชาชนซึ่งในช่วงของเจ็ดมื้ออันตรายนี้นะครับจนถึงวันที่สิบเจ็ดเมษายนจะเป็นช่วงของการเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือเดินทางกลับจากการท่องเที่ยวของประชาชนในวันหยุดยาวซึ่งก็จะมีการเดินทางโดยรถโดยสารเป็นจำนวนมาก ซึ่งที่อุบลราชธานีให้ความสำคัญในการช่วยเหลืออำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนให้เดินทางอย่างปลอดภัยไปฟังเสียงสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนของ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายชัชวาลเบญจศิริวงศ์ครับ
จากการดูข้อมูลเนี่ยก็ปรากฏว่า นักท่องเที่ยวหมายถึงว่าผู้มาใช้บริการเนี่ย ในส่วนขาเข้าณปัจจุบันเนี้ย นะเพิ่มขึ้นไม่มาก นะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นักท่องหมายถึงว่าผู้โดยสารขาออกจากอุบลเนี่ย จะมีเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากจากจากก่อนหน้านี้ถึงวันนี้นะฮะแต่มีการคาดการณ์ว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ผู้โดยสารเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าทางรถ ก็จะมี การแจ้งเสริมเข้ามาอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นรถที่ออกจากอุบลเนี่ยเสริมเข้ามาแล้ว แปดถึงสิบ คัน นะที่เราตรวจสอบมาทั้งหมดที่เราก็มั่นใจว่าเราสามารถให้บริการได้รูปแบบของการดูแลก็เป็นไปตามกฎหมาย นะครับก็มีการตรวจคุณภาพรถ นะให้มีมาตรฐานมีการตรวจเช็คสภาพตรวจมาตรฐานคนขับ นะคนขับรถจะต้องมี เป่าแอลกอฮอล์แล้วต้องไม่มีแอลกอฮอล์เลย นะครับอันนี้เราเราตรวจทุกคันแล้วก็ตรวจเป็นประจำแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยเราก็มีการตั้งด่านตรวจเป็นระยะระยะอยู่ประมาณโดยเฉลี่ยเนี่ยห้าสิบกิโลเมตรต่อหนึ่งจุด นะครับเพื่อเป็นจุดเช็คอินนะเพื่อให้เขาเองเนี่ยได้ได้รู้ในระบบว่า มีคนคอยดูเขาอยู่และนอกจากนั้นเนี่ยทางกรมขนส่ง นะครับเขามีระบบ tracking tracking ก็คือสามารถที่จะดูในจอได้ด้วยว่ารถคันไหนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนและวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ถ้าเกิดวิ่งด้วยความเร็วเกินกว่า เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะมีการ alert ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือตำรวจที่อยู่ใกล้ก็จะเข้าไปชาร์จ นะครับอันนี้ก็เป็นระบบที่เราดูแล นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็มีรถบางคันเนี่ยที่วิ่งออกไปต่างประเทศก็คือที่ช่องเม็กเราเองก็จะมีระบบคัดกรองอยู่ที่ด่านช่องเม็ก นะครับอันนี้ก็ดูแลทั้งเรื่องความปลอดภัยบนถนนแล้วก็ดูแลเรื่องความมั่นคงด้วยนะขอให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจว่า จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเราวางระบบไว้อย่างดีแล้วก็